สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจา วันนี้นำบทสดุดีที่ห้านะครับมาเสนอและก็มาร่วมกันสวดภาวนานะครับ ในท่อนแรกบทสดุดีนั้นก็มีอธิบายไว้ว่าดังนี้นะครับก็บอกว่า ชนเลวีผู้นี้ถูกใส่ความกล่าวหาจึงลุกขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อขอความยุติธรรม จากพระเจ้าในพระวิหารเขารู้ว่าพระเจ้าทรงเกลียดชังความชั่วทั้งหลายแต่ทรงอวยพรผู้ที่ดำเนินชีวิตอยู่อย่างดีในฐานะคริสตชน เราไม่อาจมีความเครียดแค้นอย่างที่กล่าวไว้ในสดุดีบทนี้ได้แต่เราเรียนรู้ได้ว่าเราจะต้องไม่ยอมประนีประนอมเลยกับสิ่งที่เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่ากรณีใดๆศาสนจักรหรือคริสตชนแต่ละคน อาจใช้เพลงสดุดีที่กล่าวนี้ ถึงการแก้แค้น เพื่อแสดงถึงความปรารถนาของเรา ที่จะเห็นความถูกต้องและความยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคมมนุษย์ นะครับบทสดุดีนี้ก็เป็นบทสำหรับหัวหน้านักขับร้องเหมือนกันนะครับที่ใช้ขลุ่ยประกอบเพลงสดุดีในสมัยของกษัตริย์ดาวิดก็คือเกิดขึ้นในสมัยกษัตริย์ดาวิด ก็เป็น คนที่ได้รับความยุติธรรมแล้วก็ไปภาวนาต่อพระเจ้า เนื้อหาของบทสดุดีก็บอกดังนี้ก็บอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์ โปรดทรงฟังถ้อยคำของข้าพเจ้า โปรดทรงรับฟังเสียงคร่ำครวญของข้าพเจ้า ข้าแต่พระราชาและพระเจ้าของข้าพเจ้าโปรดทรงฟังเสียง ขอร้องของข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนาต่อพระองค์ในเวลาเช้าพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ทูลเสนอ คดีของข้าพเจ้าต่อพระองค์ตั้งแต่เช้าตรู่ และคอยพระดำรัสตอบ พระองค์มิใช่พระเจ้าซึ่งพอพระทัยในความชั่ว คนชั่วจะอยู่กับพระองค์ไม่ได้ คนโอ้อวดจะเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์ไม่ได้พระองค์ทรงเกลียดชัง ผู้ทำความชั่วพระองค์ทรงทำลายคนพูดเท็จพระยาเวห์ทรงรังเกียจผู้กระหายเลือดและคนหลอกลวง แต่ความรักมั่นคงของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าจึงเข้าไปในบ้านของพระองค์ ข้าพเจ้าจะกราบนมัสการในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ด้วยความยำเกรง ข้าแต่พระยาเวห์ขอให้ความเที่ยงธรรมของพระองค์นำข้าพเจ้า เพราะศัตรูกำลังจ้องทำร้ายข้าพเจ้าโปรดดล ให้ทางของพระองค์ ราบเรียบต่อหน้าข้าพเจ้าเถิดคำพูดจากปากของเขาไม่มีความจริงใจเลยใจของเขาคิดแต่จะทำลายล้าง ลำคอของเขาประดุจหลุมศพที่เปิดกว้าง ลิ้นของเขา มีแต่พูดประจบสอพลอ ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงลงโทษเขาเถิด ให้เขาล้มลงด้วยกลอุบายของตน โปรดผลักไสเขาออกไป เพราะความผิดมากมายที่เขากบฏต่อพระองค์ แต่ขอให้ผู้ที่ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์มีความยินดี เขาจะร้องเพลงด้วยความเบิกบานตลอดไป พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองเขา ผู้ที่รักพระนามพระองค์จะมีความสุขเดชะพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ พระองค์ทรงอวยพรผู้ชอบธรรม ความ โดยโปรดปราน ความโปรดปรานของพระองค์ก็เป็นเสมือนโล่คุ้มครองเขา ครับพี่น้อง ก็ตะกี้ได้บอกแต่แรกว่าบทสดุดีที่เป็นบทภาวนาตอนเช้าของผู้ที่ได้รับความอยุติธรรม รับความทุกข์ยาก แล้วก็จึงภาวนาต่อพระยาเวห์นะครับ แล้วก็ใน ช่วงแรกที่เราอ่านจากเนื้อหาบทสดุดีตรงนี้ก็บอกบอกชัดเจนนะครับบอกว่า เราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ย เราไม่อาจจะมีความเครียดแค้นหรือก็ไปเครียดแค้น อย่างที่กล่าวไว้ในบทสดุดีนี้เนี่ยนะครับนะก็ก็เราก็คงไปอาจจะมีทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ แต่เราก็เรียนรู้และเราก็ต้อง ไม่ประนีประนอมกับความไม่ถูกต้องนะครับก็บทสดุดีนี้ก็วอนขอต่อพระเจ้าขอให้การกระทำทั้งหลายที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่อยุติธรรมสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้น หายไปจาก โลกนี้หายไปจากสังคมที่อยู่ นั่นคือหมายความว่าใครก็ตามที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นจะต้องถูกลงโทษจะต้องถูก กำจัดออกไปในสิ่งในในในโลกนี้นี่ก็เป็นคำภาวนาวอนขอของคนที่รับความอยุติธรรม ก็ ดังนั้นจะไม่ประนีประนอมกับความที่ไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยเราก็อยู่ในโลกนี้เราก็พบกับ ผู้คนต่างๆมากมายมีทั้งสิ่งที่ดีไม่ดีสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ผิดพลาดก็แล้วแต่นะครับสำคัญก็คือ เราต้องไม่อยู่ ในฝ่ายที่ไม่ถูกต้องถ้ารู้ว่าสิ่งใดที่ไม่ถูกสิ่งใดที่ไม่ควรเราต้อง ลดละแล้วก็เลิกแล้วก็ต้องไม่กระทำนะครับนี่เป็นคำภาวนาที่วันนี้คนที่รับความยุติธรรมความไม่ถูกต้องนั้นได้ขอพระเจ้าใช่ไหมขอให้ชีวิตของเรานะครับเช่นกันในแต่ละวันขอให้เราได้ทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ละเว้นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในเวลาเดียวกัน เราก็จะพบคนที่ทำผิดทำไม่ถูกต้องเราก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือดูแลเขาเหมือนกันนะเราจะไปภาวนาหรือว่าจะจะไปปล่อยปละละเลยก็ไม่ได้เราพยายามที่จะ ทำให้เขาทำในสิ่งที่ดีเตือนเขาบอกเขาแล้วก็ขอให้เขาประพฤติในสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถูกสิ่งที่ควรนะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยให้เขาปฏิบัติ ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั้นต่อไปนี่คือหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราในแต่ละวันจริงอยู่เรา อยู่กับความไม่ถูกต้องไม่ได้แต่ว่าในเวลาเดียวกันเราก็อาจจะอยู่กับคนที่มีข้อบกพร่องคนที่มีความผิดพลาดได้แต่ว่าในเวลาเดียวกันนั้นเราก็ต้องพยายามให้เขากลับใจแล้วก็พยายามที่จะเตือนให้เขาเป็นคนดีนี่คือหน้าที่นะครับที่เราต้องอยู่ดูแลซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะทำให้สังคมของเราอยู่อย่างดีด้วยการพยายามที่จะทำให้เพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราเริ่มต้นในครอบครัวของเราเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับเราต้องกล้าที่จะติเตือนในสิ่งที่เขาทำผิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับจึงจะเป็นสิ่งที่เราเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับวันนี้ขอพี่น้องทุกท่านได้ทำหน้าที่ของตนเองนั้นอย่างดีนะครับและอยู่กับความถูกต้องอยู่กับสิ่งที่ถูกต้อง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด